สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง อยากกินซุปหน่อไม้เด้มื้อนี้ ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ เบิ่ง ต้มขวดเดียวพอ คิดอยากซุปหน่อไม้ส้ม พอดีสาวเฉิ่มเฮ็ดแจ่วมื้อวานนี้ สาวเฉิ่มเฮ็ดแจ่วปลาทู ลำปลาทูมันเหลือหลาย สาวเฉิ่มก็เลยสิมาเอิ้นว่าหยังก็ มารีไซเคิล นี่เมนูเก่าเนาะค่ะ นี่ต้มขวดเดียวพอ จะกินผู้เดียวเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นกินข้าวกับแกงเห็ดเก็บหยังบุ สาวเฉิ่มบ่คิดอยาก สาวเฉิ่มคิดอยากส้มไม่ลอย ก็เลยบอกนายหัวดำต้มหน่อไม้ส้มให้แน่ สาวเฉิ่มสิมาตำใส่กับ นี่เด้ แจ่วปลาทูเฮามื้อวานนี่ค่ะ ตำใส่กันเลย มันจะออกมาเป็นซุปหน่อไม้ส้มมื้อนี้ล่ะ นี่
เครื่องครบพอดีตัวนี้เด้อ
ครบพอดี แต่ว่าสิเติมมัน เราก็เติมแค่ข้าวคั่วลงไป ก็เป็นเมนูใหม่เลยดิพี่น้อง เสียดายปลาทู เพราะเป็นอย่างนี้ปลาทูหลาย เมนูรีไซเคิล ซีมกันมา ได้ป่ะ เพิ่มได้ข้าวคั่ว พอละ เพิ่มข้าวคั่วกับเป็นนัวหน่อยนึง เพราะว่าซุปมันต้องมีข้าวคั่วเนาะค่ะ น้ำปลาบ่ใส่ดอก แซ่บนี่พี่น้อง ปลาทูหลายกว่าอีกคือเก่าพุ้นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้กลายเป็นซุปหน่อไม้ส้มเด้ ว่าแม่นแจ่วปลาทูมื้อวานนี่นะ <laughs> แซ่บ ได้หอมเปรย์มาค่ะ ใส่หอมลงไป เดี๋ยวเก็บผักกับมะเขือคืนกันมาหน่อยค่ะ ผักกระถินกับมะเขือคืน หาต้นพลอยๆ กันนะค่ะ เบิ่ง พุ้นเขาก็มาตักซุปหน่อไม้ส้มค่ะ พี่น้องเบิ่ง พุ้นอ่ะ โอ้โห มาได้ปะเนี่ย มาคุยนำสาวเฉิ่มค่ะ พี่น้อง มึงดู แนวกินประยุกต์มื้อเนี่ย แต่ว่าแซ่บคือเก่าค่ะ เมนูเดียวเลย มาได้ค่ะ บัดเดี๋ยวพี่น้อง มากินซุปหน่อไม้ส้มแซ่บๆ มีแต่ปลาทูล้วนๆ เลยมื้อนี่ค่ะ เอาแจ่วปลาทูมื้อวานนี่มาเป็นรีพีทเนาะค่ะ มารีไซเคิลเป็นซุปหน่อไม้ส้มมื้อนี้ สุดยอดเลย ให้เข้ากันค่ะ ค่ะ กี้พริกกี้หยังเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่ได้ใส่หยังหลาย เพิ่มแต่ข้าวคั่วลงไปค่ะ เขือคืน กินหมดไหนบ่ได้ค่ะ คืนหลายต้นเนี่ย แต่ว่าหันมาก มากหลายบักเขือคืน ยอดกระถินแล้วก็ผักขาวทองค่ะ มาเด้อค่ะ มาคุยกันกันแซ่บๆ อยากอะไรก็กินอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มีแกงเห็ด มีอ่อมอีกพุ้นนี่ค่ะ สาวเฉิ่มบ่อยาก เฉิ่มอยากคุยกันซุปหน่อไม้ส้ม คือสิม่อนคอดี แซ่บไหม ให้เนื้อปลาทูหลายๆแบบนี้เนาะ ซุปหน่อไม้ส้มนี่แซ่บเลยเนื้อกระเทียมกับผักแวน เนื้อหมัก ปีนี้หน่อไม้ส้มกุ้มอยู่พี่น้อง ก็สิว่ากุ้มติตอนนี้ก็เดือนยังก็เนี่ย เมษาละ เดือนหน้าคันฝนตกมากะหน่อไม้ป่าออกละ มะเขือคืนนี่คนมักตับพี่น้อง ต้นนี้ต้นไหนเนี่ยคือทรงกรอบอยู่เนี่ย เห็นบ้าง อยากจะบอกพี่น้องว่า ไปใส่บ่ได้เดี๋ยวเด้อพี่น้อง จะสู้ฟังอากาศนะ โอ้สมกับวัดเป็นองศาแต่เขาได้สะดอกเขาเบิ้งจังไหนเบิ้งในโทรศัพท์ บ่40กว่าแล้วบ่เนี่ย คือ50บนบุยิ่งขี่รถน้ำถนนน่ะค่ะ โอ้ อายหวนๆ ถอยไว้จะไปคุยรถ มาค่ะ แซ่บเหมือนกัน ผักกระถินมีต้นเดียวนี่ก็ปงบ่ทัน แต่ว่าก็ได้กินทุกมื้อทุกมื้อ เมนูใดกับผักกระถินหมดเว้ย หัว ที่แรกว่าเสีย ที่แรกว่าเสีย บอกนายหุ่นดำไปซื้อปลาทู37 องศาไปน้อง
ร้อนจัด
ขนาดแดดช่วงเช้า คันช่วงบ่ายนี่พี่น้อง 40 บ่อยู่ เป็นหยังคือฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นนั่นแหละเนาะ เพราะว่าโลกร้อนอีหลีบ่ เขาเสริมแฮงบ่มักฮ้อหน้าฮ้อหยังแบบ คอนี่แดง มันแดงแล้วบ่คืนนี่ดำเนี่ย พี่น้องก็ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ คือสาวเฉิ่มเนี่ย คันบ่มีหยังเฮ็ดเลยเนี่ย สาวเฉิ่มก็หาทางไปเด้อ จังหวัดสวนแม่ แล้วเราก็เฮ็ดแนวกินอยู่ในบ้านเฮาเนี่ย สิบ่ได้อยู่ซื่อๆ ซั่น เมนูเดียว ผู้ลางคนสิบ่อุ่นท้อง ผู้มักเพิ่นก็อุ่นท้องคือสาวเฉิ่มเนี่ย มักไปอิหยังก็ มักหน่อไม้ส้มเป็นชีวิตจิตใจ ฮ้อน ฮ้อน ขี่ไปซื้อน้ำมาหั่นพี่น้อง นั่นแหละ คันพักผ่อนได้ก็พักผ่อนจังว่า ใส่บ่อยากไปซื้อของให้แล้วฮ้อนเกือบตาย ขนาดยังมือแรงนะพี่น้อง แดนเซอร์อันยังก็ แดนเซอร์เต้นอยู่เหิงห่านก็ยังเป็นลม <laughs> ยังมือแรงนี่แหละดึกๆน่ะมันฮ้อนเนาะ
พวกได้กี่เนาะจริง
อันใส่เขาจะเอิ้นยังก็บอดี้สูทน่ะ
ไปถอดเกือบกินปังปังวะ
มันเขาเสียง ถอดออกเพื่อเรื่องความเมืองกับประกาศโส กินมาม่าได้เมื่อคืน เมื่อตาสีปปู
เขาบ่ม
เห็นยังสืบบ้าหน่อยเด้อ คุยบ้าบก บักก็คือมาจากน้อยแล้วเนี่ย
ไม่ดีวะ
มีต้นสำพลอย เนี่ยเห็นไหมใส่ได้สองหน่วยเนี่ยต้นพลอยเพิ่นผสมกันอยู่ละ
มีสามต้นมีต้นนี้
กอเดียวกันแต่ว่ามีต้นหนึ่งพลอย เดี๋ยวได้ก็บอกเกลือกันอะไรอีหลีเนี่ยเพื่อน นับกันสิว่าเกือบสาวอยู่ป่ะ
ความบ้านขอบขอบใจ เนาะ มะม่วงหาวเกิดมาหลายหลาย มะม่วงหาวมะนาวโห เกิดมาแล้ว
ว่ามันเป็นดอก
เลยนับไหม
มันแล้วว่าหันรถก็เหยียบหนังอยู่เรื่อยเนาะ รถถากไปถากมาอยู่ ปลูกหนังได้4 ปีละ อืม มาก จ้า มันยกความดีความงามให้มะเขือขึ้น เฮ้ย เอาละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง พามากินซุปหน่อไม้ส้มมื้อนี่ เมนูเดียว คิดอยากแห้งๆ ขึ้นมานะคะ ก็เลยว่าไปซื้อปลาทูให้แน่ นึกได้มีแจ่วปลาทูอยู่พอดี ตำใส่กัน โอ้ เข้ากันคักค่ะ นั่นแหละก็ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ